สรุปแล้วต้นนี้นะคะ ต้นแคนา ตอนแรกว่าจะเอาเก็บไว้ แต่ปรากฏว่าดูโคนต้นสิคะ ไม้ค้ำยัน ต้นมันเอ็นลงไปนั่นน่ะ จะเท่าไหร่แล้วนะคะน่ะ เอ็นลงไปเยอะแล้ว ไม่ใช่90แล้วนะคะน่ะ เอ็นลงไปหลายองศาแล้ว เอาไว้ก็ไม่ไหวนะคะน่ะ คุณปู่ก็เลยจัดการเรียก คนสวนที่เขาทำตกแต่งสวนนะคะ ที่เขารับตัดต้นไม้เนี่ย มาจัดการเลยนะคะ เขาคิดค่าตัดค่าทำอะไรต้นนี้ทั้งหมดเลยคือ 2,500 แล้วต้นนี้นะคะ ก็ตัดกำลังตัดนะคะ ไอ้เหลืองปรีดียาธรก็กำลังตัด ก็ไม่ทราบว่าวันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ อันนี้มะฮอกกานีก็เขาบอกว่าผุแล้วนะคะ อันนี้คือมะฮอกกานี ทางคนสวนก็บอกว่าผุแล้วต้องเปลี่ยนไม้ค้ำยัน เดี๋ยวเบ็ดเสร็จจะเท่าไหร่นะคะ นี่กำลังดึงไม้ค้ำยันทั้งหมดออกนะคะ คือตอนแรกต้นมันตรงดีๆนะคะ6 ปีที่แล้วเนี่ยต้นมัน แค่โคนขาเองนะคะ แค่โคนขาเอง แล้วคุณปู่ก็มีความคิดว่าจะอยากจะเอาออกตั้งนานแล้ว ถ้าเอาออกตั้งแต่ต้นนู้นก็คงไม่ต้องมาเสียเงินเยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยเขากำลังเอาไม้ค้ำยันออกแล้วเขาก็คงจะเลื่อยออกไปเลย ซึ่งคุณปู่บอกว่ามันจะ บังหน้าบ้านนะคะ แล้วดูเขาจะมีวิธีโค่นยังไงนะคะ ช่วยกันโค่น อันนี้คือ ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะใช้คนช่างคนนี้แหละค่ะ คนดูแลสวนคนนี้แหละประจำนะคะ ประจำ ก็จะเอามันลงแล้วนะคะนะ คนที่ใส่หมวกแก๊ปก็คือเจ้าของนะคะ ก็ไปเอาญาติพี่น้องเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ คือรายได้ก็ดีด้วยแหละไอ้พวกที่ ตัดจัด ตกแต่งสวนรับตกแต่งสวนนะคะ อันนี้กำลังสอยต้นเหลืองปรีดียาธรออกนะคะ อันนี้จะเอา อันนี้ยังไม่ตัด อันนี้เอาไว้ค่ะ อันนี้เอาไว้ เวลามันออกดอกนี่มันจะสวยเลยนะคะ เขาก็จะ ใช้ตัดออก แล้วมาดูฝั่งคนนี้นะคะ คนนี้งานหนักเลย งานหนักอยู่คนเดียว นะคะ เป็นงานที่หนัก ต้นเนี้ย ถ้าเอามาวัดเนี่ยก็คงหลาย รอบลำต้นนี้ก็คงประมาณสัก 20-30 นิ้วได้เหมือนกันเนี่ยประมาณนั้นนะใหญ่มากต้นใหญ่มาก มันโตเร็วมากโตเอาโตเอา ถ้าเอาออกไปนี่คงจะโล่งแล้วค่ะหน้าประตูเล็กนี่คงจะโล่ง เดินเข้าออกได้สบาย เขากำลังจะดึงนะคะเนี่ยเขากำลังจะดึงเขามัดแล้วเขากำลังจะดึง เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องจ้างเขาอะค่ะ นะคะ ทำเองไม่ได้เลยแหละมันงานหนักอันอย่างแบบนี้ที่ตัดกิ่งเอาลงมาอย่างเงี้ยคุณปู่ทำได้นะคะค่อยๆสอยค่อยๆเล็มมาแต่ถ้าให้ตัดหรือว่าปีนไปตัดอย่างที่เขาทำเห็นไหมเขาตัดยอดด้วนไปเลยนะคะนะเดี๋ยวมันก็แตก อันนี้ย่าอยากให้เอาลงมาสักหน่อยหนึ่งมันเดี๋ยวมันแตกเร็วมากนะเนี่ย มันแตกเร็วมากเลยไอ้เหลืองปีดีเนี่ย ย่าอยากจะได้ต้นไม้ที่แบบนั่นน่ะแต่คุณปู่เขาก็ไม่เขาบอกว่าไม่เอาอยากได้มะม่วง อยากเอามะม่วงมาปลูกด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่าไม่เอา นี่เขาก็กำลังเคลียร์ ต้น มังกรพันมือนะคะมังกรพันมือ ที่เอามาจากบ้านหมอพัดเอามาจากบ้านคุณกุ้ง เขากำลังเคลียร์ออกนะคะ ก็จะเอามาปลูกให้เหมือนเดิม เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะมาคนหนึ่งขุดคนหนึ่งดึงนะคะ เพื่อจะให้มันโค่นลงมาให้ได้นะคะ จะให้มันโค่นลงมาให้ได้ ช่วยกันขุดสองคนแล้วค่ะช่วยกันขุดสองคน ที่เห็นที่จะเอาลงนี่คือต้นแคนานะคะ ต้นแคนา เขาก็เอาถุงมาใส่ไส้เดือนไส้เดือน ในสวนเนี่ยในสวนบ้านย่านี่เยอะมากตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย เขาเก็บไส้เดือนใส่ถุง ไส้เดือนเยอะมาก แล้วบางทีมันก็ออกเดินมาที่โรงรถมันก็ไต่ยั้วเยี้ยมาดงโรงรถดินถึงได้ร่วนซุยไงคะลูกดินถึงได้ร่วนซุยมากเลย นะคะเขากำลังขุดต้นนี้กัน กำลัง ขุดรอบโคนต้นนะคะ ขุดรอบโคนต้น เพื่อจะเอาต้นมันออก ก็เป็นงานหนักแล้วค่ะ แต่เขาเคยทำกันเขาก็จะก็เอาไส้เดือนใส่ถุง คงจะเอาไปตกปลาเยอะแยะมาก มันอยู่ในดินเยอะแยะมาก อันนี้มันเป็นดินเหนียวเลยแล้วค่ะเนี่ย เป็นดินเหนียวเลย ถึงปลูกอะไรบางทีก็จะไม่ค่อยงามถ้านอกจากว่ารากมันผ่านไปในชั้นตรงดินเหนียวซะมันลงไปข้างล่าง มันก็จะหาอาหารได้แต่ตรงเนี้ย ถ้ารากมันยังตื้นๆอยู่มันก็จะไม่ค่อยโต ขุดกันลงไปนะคะ ขุดลงไปให้เห็นเขาจะเอาตรงโคนนั่นเริ่มโยกแล้วเริ่มโยกแล้วนะคะ เริ่มโยกแล้วไอ้เจ้าคนงานก็จะดึง คนงานก็จะดึงลงนะคะ นี่ก็คือเขาถอนออกมาไว้นะคะลูก ไอ้เจ้าอ้วนนะมันจะมาดึงลง เมื่อกี้โยกเยกจ้ะ ใช้ทั้งเจาะใช้ทั้งจอบใช้ทั้งเสียมนะคะในการขุด เพื่อที่จะเอาต้นออกให้ได้ เดี๋ยวพอออกแล้วจะโล่งเดี๋ยวย่าจะเอาภาพ ก่อนหน้านั้นมาให้ดูก็มีถ่ายไว้บ้างแต่เมื่อเช้าลืมถ่ายตอนที่มันต้นมันเอ็นอยู่นะคะ ดูวิธีนะคะเขาก็จะเอาไม้รองไว้ซะก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่า พื้นโรงรถ มันเขาไปทำของเราเขาก็จะต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเขาจะต้องป้องกันให้สุดวิธีไม่ให้ <laughs> ของภายในบ้านเราเป็นโรงรถหรืออะไรพวกนี้ มันนั่นนะคะก็พยายามจะดึงนะคะเนี่ย ดึงแล้วนะคะดึงแล้วค่ะ ดูวินาทีล้มนะคะลูก ล้มแล้วเห็นไหมง่ายมากเห็นไหมคะเขาทำแป๊บเดียว ล้มลงแล้วนะคะเนี่ย ล้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้มเรียบร้อยแล้ว ดูนะคะนะมันไม่มีรากแก้วมิน่า มันไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวเลยมันเป็นแต่โคนมาหุ้มมาอย่างนั้นเลย ไม้เขาเรียกไม้ล้อมเนี่ยมันไม่มีรากแก้วจริงๆนะคะน่ะ เลื่อยที่ เขาจะเอามาตัดแยกเพื่อจะเอาไปทิ้งนะคะ ก็เล็งตะปูกลัวโดนตะปูนะคะ เพราะเขาฝังตะปูเอาไว้ ตัดทอนให้เป็นท่อนสั้นๆนะคะ เป็นท่อนสั้นๆเพื่อที่จะเอาขนไปทิ้งได้ เห็นเขาบอกว่าถ้าตามต่างจังหวัดบ้านนอกซึ่งมันไม่ได้ผ่านการ ตอกไม้ค้ำยันก็บอกว่าเอาไปทำบ้านได้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะลูกเอาไปทำพื้นได้เลย มันจะเป็นไม้เนื้อแข็ง เขาก็ขยับวิธีตัดเขาก็ขยับไปขยับมาหาอาศัยมุมทางนู้นตัดแล้วเขาก็มาตัดทางนี้ เป็นงานดีอาชีพหนึ่งนะคะเป็นรับเหมาตกแต่งดูแลสวนตามบ้านในหมู่บ้านจัดสรรที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเจ้าของบ้านไม่มีปัญญาทำเองนะคะลูกไม่มีเลยแหละ ต้องอาศัยนี่แหละ คนตกแต่งสวนคนดูแลสวน นี่คือเลื่อยยนต์ในการตัดต้นไม้ อันนี้ก็ประมาณ รอบลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 40 ได้ค่ะ 40 นิ้วได้ เป็นต้นค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ คอยดูวินาทีที่มันจะขาดออกจากกัน ก็บอกเป็นไม้เนื้อแข็งก็คงแข็งจริงๆอ่ะตัดอยู่ตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย ตัดอยู่ตั้งนานแล้ว นานวินาทีนี้หลุดแล้วนะคะ เป็นการทอนท่อนที่สองแล้วนะคะ ท่อนที่สองแล้ว ก็คงจะเร็วเพราะว่ามันตรงนั้นมันจะเล็กหน่อยหนึ่งมันไม่เหมือนโคนต้น นี้คือจำนวน1ต้นนะคะ ไม้ค้ำยันที่เปลี่ยนนะคะ นี่คือต้นราชพฤกษ์อยู่มุมหลังบ้านนะคะ เขาเปลี่ยนให้1ต้นนะคะจำนวน1ต้น นี้อีกหนึ่งต้นนะคะ นี้อีกหนึ่งต้น ต้นมะฮอกกานีอีกหนึ่งต้นนะคะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ นี่กำลังเปลี่ยนต้น เหลืองปรีดียธรนะคะกำลังเปลี่ยนไม้ค้ำยันเหลืองปรีดียธร แล้วก็ ตรงนี้ก็เอาออกไปแล้วนะคะ ต้นหนึ่ง แล้วก็เล่นระดับนะคะ เขาก็ทำความสะอาดให้ ฉีดน้ำฉีดอะไรนะคะ ให้สะอาดเลย นะคะ ช่างจาคิดค่าเสียหายเท่าไหร่
4,300ครับผม
ทั้งหมด
รวมกับไม้ค้ำยันแล้วก็เอาต้นไม้ออกอะครับผม
ค่ะ ทั้งหมด 4,300 บาทนะคะ เบ็ดเสร็จค่าเสียหายวันนี้ ใกล้ๆใกล้ๆครึ่งหมื่น ใกล้ๆครึ่งหมื่นนะคะเนี่ยเห็นไหมจัดอันนี้เป็นอันนี้เป็นไอ้ที่แขวนกล้วยไม้ย่าคุณปู่เอาไปเรียบร้อยเลยนะคะ เอาราวผ้าไปแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อราวผ้าใหม่ จัดตรงนี้สวยงามนะคะ สวยงามค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
คุณปู่จ่ายเงิน แล้วนะคะ ค่าเสียหาย 4,300 บาทค่ะ ก็จะได้ไม่มีอันตราย ก็กลัวเวลาคุณปู่ชอบเดินไป ตัดต้นไม้ทำอะไรแถวนั้น ถ้าเกิดมันโค่นลงมา
ไม่เกิน2 วัน
ดูสภาพสิคะ มันไม่มีรากอะไรยึดเลย มันล้นๆอย่างนั้นเลย มันล้มขึ้นมาก็ทับคุณปู่แอก สลบสิ้นชื่อเลยนะคะ